เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการที่เราจะมาเปิด test เครื่องนะ เมื่อกี้เราก็โหลดโปรแกรมอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ใหม่สดเปิดกล่องโป๊ะปะเลยจ้า นะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 2 ตัว แต่ว่าด้วยฟังก์ชันใหม่ของรุ่น Flip และ Fold 6 เหมือนกันจ้ะ รุ่นนี้พัฒนาด้วย AI นะจ๊ะ ส่วนกล้องก็ดีขึ้น ส่วนน้ำหนักเบาขึ้นจ้ะ วิธีการในการเปิดพับก็ดูแข็งแรงขึ้น แล้วก็ในส่วนของการออกแบบก็ดู Luxury ขึ้น ดูทันสมัยขึ้น และดูน่าใช้มากขึ้น ทั้งในส่วนของการจับที่ตัวนี้เขาทำมาเป็นแบบด้านๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความเงาแต่ไม่ลื่นนะจ๊ะ จับถนัดมือเหมือนเดิมเลยจ้า เอาละ ต่อไปเราจะมารีวิวในส่วนของตัวที่เป็น ฟีเจอร์ของเขา จริงๆเนี่ยของเขาอันเดิมเนี่ยเขามีฟีเจอร์เก่าตั้งแต่รุ่นที่แล้วเนี่ยมาให้แล้ว ไม่ใช่รุ่นที่แล้วสิ ต้องบอกว่าเป็นตั้งแต่ 24 เนาะที่เขาพัฒนาตัว AI มาเนี่ยอย่างอันเนี้ย มีมาอยู่แล้วนะ ในส่วนของการ setting ตัวไมโครโฟน อันนี้ไม่ใช่ จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นแปลภาษาเนาะ ฟีเจอร์ตัวแปลภาษา เป็น เดี๋ยวนะเขาเรียก interpreter นี่ตัวนี้ interpreter ซึ่งเดี๋ยวนะ use microphone โอเค แล้วก็ maybe microphone to app โอเค ask every time นะดูซิว่าได้ไหม อันนี้ดีนะสำหรับเวลาเราไปต่างประเทศนะ ภาษาไทย อันนี้แล้วก็เปลี่ยนโอเคสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ภาษาเนาะ ฮัลโหล สวัสดี เรากำลังจะไปญี่ปุ่น เธอแนะนำเราหน่อยได้ไหมว่าจะเดินทางยังไงดี
Hello. Hi. We are going to Japan. Can you give us some advice on how to get there?
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งจริงๆมันดีมากนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็โต้ตอบกันได้โดยตรงเลย อันเนี้ยจริงๆมันมาตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วแล้วล่ะ แล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงที่เป็นลักษณะของการโทรแล้วตอบโต้ ตัวนี้ยังต้องพัฒนาอีก แต่มันก็มาได้ดี ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ตัวนั้น แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นฟีเจอร์เรื่องของ ตัว AI ที่เป็นการตัดเปลี่ยนรูป อันเนี้ยว้าวมากๆเลย ตอนเนี้ยมันพัฒนาได้ไกลมาก อย่างเช่นสมมุติเราอยากได้ตัวนี้เนาะ แล้วก็เราต้องการที่จะตัดเปลี่ยนแปลงรูป สมมตินะ move and more อันนี้มันมีหลายหลายฟังก์ชันมากๆนะ แต่ถ้าอย่าง Sketch to Image เนี่ย อย่างอันเนี้ยเขาจะจับได้ว่าเป็นหน้าคน เดี๋ยวนี้จะยกตัวอย่างก่อนว่าสมมุติว่าในภาพเนี้ยมันเป็นหน้าคนแล้วเราอยากจะเติมหรืออยากจะเสริมอะไรลงไปในภาพแหละเนาะ อันนี้ก็สามารถทำได้ เช่น อ่ะตอนเนี้ยจะยกตัวอย่างก่อนว่า เมื่อกี้อยากจะเติมอยากจะเสริมเดี๋ยวเราจะมาอีกอันนึง แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะจับเป็น portrait เห็นไหมว่าเป็นหน้าคนเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาให้ฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ภาพเนี้ยกลายเป็น comic ก็ได้ 3D การ์ตูนก็ได้ หรือ water color ก็ได้ หรือสเก็ตก็ได้ เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองดู 3D แล้วก็ generate ใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าเขาต้องโยนเข้าไปที่คลาวด์ก่อน เขาถึงจะออกมาได้ เป็นไง ได้ไหม โอ้ ดูดีนะ โอ้โอ้ หรือว่าจะ generate เพิ่มก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยเจ๋งเลย ชอบ ชอบมาก น่ารัก <laughs> แว่นก็เหมือน ใครเหมือนกว่า ชอบแบบไหนดี แต่จริงๆ เราไม่มีเขานะ ไม่เอาเขาได้ไหม นี่หน้าใสๆ ได้อยู่ อันนี้ก็คืออันหนึ่ง หรือถ้าเราไม่ชอบใจเราจะเปลี่ยนกลับมาก็ได้นะ ก็ย้อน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 กลับมาก็เป็นรูปเดิมใช่ปะทีนี้ก็อ่ะลองดูว่าเราจะเป็น watercolor อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ gen รูปเนาะให้เป็นตามแบบที่เราต้องการในแบบต่างๆ เป็นไง ได้ไหม สีน้ำ เหมือนไหม เหมือนอยู่บ่มันมีเครานะ อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้สวยนะ แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนนะ เพราะตัวจริงดูดีกว่า <laughs> อ่ะโอเคเมื่อเราได้มาแล้วปึ้งเนี่ยเขาก็จะเก็บอยู่ในเครื่องเราได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เป็น Save to Image อีกแบบหนึ่ง ทีนี้เนี่ยจะมาในส่วนของการ gen รูปที่สมมติว่าเราอยากเติมอะไรเข้าไปในภาพอันนี้นะ ยกตัวอย่าง เช่นเราอยากจะมีเดี๋ยวนะ gen ก่อน สมมติเราอยากจะมีหมวกเนาะเขาบอก sketch to image เราอยากจะมีหมวกสักอันหนึ่งที่อยู่บนนี้เป็นเครื่องหมวก เขาก็จะ generate ออกมา อันนี้เขาจะประเมินเอาว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ AI ตัวเนี้ยฉลาดมากเลย หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ได้นะ มีนกเกาะจ้ะ <laughs> เขาเห็นผมฉันเป็นรังนกเหรอจ๊ะ นี่นี่ต้นฉบับนะ แล้วก็เป็นนกเนี่ยเขาก็อ่านเอาเนาะว่าอยากจะได้อะไร หรือจะวาดใหม่ก็ยังได้ edit อ่ะ สมมติ edit ไป แล้วก็ลบเนาะ ลบก่อน ทำใหม่ วาดเป็นหมวกขึ้นมา generate ดูว่านางจะให้เราใส่หมวกแบบไหนนะ มัน โทษเขาไม่ได้ค่ะ ฝีมือการวาดรูปของเรามันแย่เอง <laughs> โอ้นางก็ฉลาดนะ นางไม่มองเป็นหมวก นางมองเป็นรองเท้าจ้ะ <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้คงไม่เซฟนะคะ ขออนุญาต edit นะคะ เอาใหม่ได้ไหมคะ อายเขาอะ โอ้ย วาดหมวกได้รองเท้าดูสิ น่ากลัวมาก อ่ะ เอาใหม่ เราวาดเป็นประมาณอย่างนี้ได้ไหม ดูสิ เขาจะเห็นเป็นหมวกไหมคะ อยู่บนสวรรค์ไปเลยจ้า ลอยไปเลยจ้ะ จ้ะ ล่องลอยไปเลยจ้ะ เขาไม่ให้ โอ้ เขาก็ฉลาดนะ เพราะว่าข้างหลังคงเป็นแบบมืดๆอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนะ ที่จะทำไว้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นการเพิ่มวัตถุเข้าไปในตัวภาพเนาะ สมมติอันนี้เป็นต้นฉบับเรานะ แล้วเราจะเพิ่มวัตถุเข้าไปในตัวภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น อาจจะเป็น เดี๋ยวนะ เราย้อนก่อน นี่ เราก็เข้าตัว image แล้วก็เป็น edit sketch แล้วก็ลองว่า เป็นอันนี้หนึ่งอัน generate ดูซิ เขาจะมีแจกันให้เราไหม ตั้งใจจะว่าแจกันนะ ดูว่า AI จะมองว่าเป็นอะไร ประมวลหนักเลย เขาเห็นเป็นแสงไฟ เห็นเป็นแสง เป็นเก้าอี้ เป็นขาโต๊ะ เป็นเก้าอี้ เป็นแสง อ๋อ เขาทำเป็นแสงขึ้นมาจ้ะ เป็นแสง flare เห็นปะ ไม่มีแสงนะจ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาประเมินกันอย่างไร ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ก็เจ๋งนะ อ่ะ โอเค yes ครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ gen ภาพ gen แต่ว่าเรื่องชุดเดี๋ยวนะเขาบอกว่าเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนชุดเหรอ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าชุดของเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไง เขาบอกว่าเปลี่ยนชุดให้ด้วยจ้า เสื้อจากอันเดิม ดูดีขึ้นไหม โอ้ยผอม รูปนี้น่าเซฟ ดูดี <laughs> เธอฉลาดไปแล้วแต่ขาพิการนะคะ เอาใหม่นะคะ ลบก่อน สนุกนะเอาจริงก็ ดี มีอะไรให้เราเล่นอะ ว่างั้นเถอะ อ๋อเขาให้เล็กกว่านี้ก็ไม่ได้ โอเคอย่างนี้เหรอ โอเคช่างมันเถอะ อ่ะ อีกอันนึงนะ ที่อยากจะแนะนำเลยสำหรับ ฟีเจอร์อันใหม่ที่เขาให้มาเนาะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการ เข้าไปทำในส่วนของการวาดภาพที่โน้ตนะอันนี้คือลองทำดู อันนี้ลองทำดูแล้วมันน่ารักจริงๆ เดี๋ยวลองอันใหม่ให้ นะ นี่คือภาพต้นฉบับ อันนี้ภาพต้นฉบับเลยจ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองอันใหม่ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนวาดภาพไม่ได้ดีนะจ๊ะเป็นคนวาดภาพไม่ได้ดีแล้วก็ แย่พอสมควรอ่ะ เดี๋ยวเราลองวาดภาพอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่เลยสำหรับการเจนภาพขึ้นมา เราลองดูนะ รูปโคนแล้วกันเนาะ แล้วก็มีผมหน่อย ก็มี อันนี้คือตัวอย่างนะ ลองดูเราจะเจนมันขึ้นมา Sketch to image drag เราลากก่อน โอเค ลากเสร็จปุ๊บตัวนี้เขาจะมีตัวการเจนภาพเนี่ยเขาจะมีตัวให้เราเลือกว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน watercolor illustrator illustration sketch pop art 3D การ์ตูนเราลองเป็น 3D เด้อ generate สวยไหม เจ๋งอยู่นะ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ สิ เออ โอ้ มันเลิศ มันเลิศมากเอาสิ สมมุติเราไม่พอใจ เราจะย้อนกลับไปก็ยังได้เลย เนี่ย ก็ย้อนกลับมา แล้วก็ทำเพิ่มไปอีก เนี่ยเขาก็ทำ สมมุติเรา add note ไปเนาะ add note เขาก็เก็บเลย เก็บเป็นไฟล์ให้เราเลย จะอยู่ในนี้ หรือเราไม่พอใจ เราจะกลับมาที่ตัวนี้ แล้วก็ทำใหม่ก็ได้ เข้า image ก่อน Sketch to image ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น illustration แล้วก็กด generate เนี่ย ไม่ธรรมดานะ ดีอยู่ใช่ปะ เออ อันเนี้ยดีนะ ดีนะ ดีนะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวละจ้า เห็นไหมเขาก็เข้าใจเราอยู่นะ โอเค นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อ่ะ ก็ไปบริหารจัดการกันเอาเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้ลองไปเล่นกันดูนะ อ่ะ เมื่อกี้อีกอันหนึ่งลืม เราทำการ์ตูนไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ เราถึงตรงไหนไปแล้วบ้าง เรา AI ไปแล้ว รูปตัดเปลี่ยนเสริมไปแล้ว เจนข้อความยัง เสียงโทรภาษาไปแล้ว Inter เป็น listening mode ก็ได้ Interrupter โอเค listening mode เนี่ยเข้าตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ
อย่างเช่น ผมอยากจะฟังวิทยุภาษาอื่นเข้าใจอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดกรณีที่หลายคนอาจจะเคยเจอก็คือ เราฟังประกาศของบางภาษาไม่รู้เรื่อง แล้วถ้าเกิดมันเป็นประกาศสำคัญอะที่เราควรจะต้องรู้ด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า listening mode ครับ อย่างเช่นผมเปิด listening mode เป็นภาษาเกาหลีแล้วกันนะครับ แล้วก็